เข้าสู่ช่วง Property Focus ครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่ sales gallery ของ URBITIA ทองหล่อ ในซอยสุขุมวิท สามสิบแปด นะฮะ ได้รับเกียรติจากคุณเศรษฐวัฒน์ตั้งวัชรพงศ์กรรมการผู้จัดการสายงานอสังหาริมทรัพย์บริษัท อี เอ็ม ซี จำกัดมหาชนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณเศรษฐวัฒน์ครับ ตอนแรกเนี่ยได้ที่ดินมาก่อน หรือว่าคิดโครงการแล้วค่อยหาที่ดินครับ
เอ่ออันดับแรกเลยเนี่ยพอดีบริษัทเราเนี่ย อิมซี จำกัดมหาชนเนี่ยเดิมทีเป็นบริษัทก่อสร้างนะครับแล้วก็เป็นผู้รับเหมารายใหญ่นะครับ
ฮะ อืม
ทีนี้เรามีแนวเอ่อมีความแนวความคิดว่าจากบริษัทผู้รับเหมาก่อสร้างเนี่ยเราอยากจะเป็น developer เอง เราต้องการจะพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในเมือง
อืม
หลังจากนั้นเราก็เลยพยายามสหาที่นะครับที่เป็นที่ดินใจกลางเมือง
อื ม
แนวเส้นสุขุมวิทนะครับผม
อ๋อฮะแล้วแล้วพอได้โครงการได้ที่ได้ที่ดินนี้มาเนี่ยฮะคิดอย่างไรฮะถึงจะทำจับตลาดนี้
ครับ คือเรามีความเชื่ออย่างนี้ครับ ในเรื่องของตัว Real Estate เองเนี่ยท่านจะเห็นได้ว่ามันมีการพัฒนาขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
อืม
แล้วก็เติบโตมามากตามแนวรถไฟฟ้า
อืม
แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยในเรื่องของไลฟ์สไตล์นะครับ มันก็ยังอยู่ในถนนบางไม่กี่เส้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถนนสีลม
อืม ครับ
สุขุมวิทนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องการที่จะทำ Product ที่ combine ระหว่างความเป็น natural green กับไลฟ์สไตล์ของคนในเมือง
อืม
เราก็เลยมองดูศักยภาพทำเลของ ที่ดินตัวนี้
ครับ
นะครับ ตัว site เองเนี่ยที่ตั้งมันเนี่ยห่างจากสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับทองหล่อ station เนี่ยสองร้อยสามสิบ
ครับ
เมตรเท่านั้นเอง
ครับ
เรียกว่าเดินประมาณ สาม นาทีก็ถึง
อืม
นะครับ นอกจากนี้เนี่ย ซอย สามสิบหก เนี่ยก็เป็นแหล่งที่สามารถจะไปทะลุนะครับ
อ่าถนนพระรามสี่
ไปที่ไปพระรามสี่ออกทางด่วนได้ อีกอย่างหนึ่งคือด้วย ด้วยปัจจุบันเนี่ยท่านจะเห็นได้ว่า จะหา low rise แปด ชั้นที่มีความส่วนตัวสูงเนี่ย
อืม
อยู่ในทำเลที่ดีขนาดนี้ค่อนข้างยาก
ตรงส่วนตรงนี้เนี่ยฮะเอ่อคาดหวังถึง target group เนี่ยเป็นใครบ้าง
Target Group ครับบอกได้เลยครับคือคนเมืองนะครับที่ชื่นชอบไลฟ์สไตล์
อืม
ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังแสวงหาในเรื่องของธรรมชาติ
อื
Natural ความ
ม
green
ซึ่งอยู่กลางเมืองด้วย
นะครับ ซึ่งอยู่กลางเมืองด้วย
อืม
โครงการนี้นะฮะเรานำไอเดียการปลูกต้นไม้ นะครับมาไว้ในอาคาร หนึ่งร้อยสี่สิบห้า
อืม
ต้นเป็นต้นไม้ใหญ่ทั้งสิ้น
โอ้โหในรอบตึกนี้เลยนะฮะอืมน่าสนใจจริง
ใช่ครับ โดโดยเฉพาะเนี่ยชั้นแปดดาดฟ้านะฮะเราเชื่อว่าน่าจะเป็นต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพที่สามารถวางไว้บนคอนโดได้
ๆโอ้โห
ทำเป็นบ้านต้นไม้เลย
คุณเศรษฐวัฒน์ครับในรายการเราเนี่ยจะมีการวัด หน่วยการลงทุนคือวัดยิวนะฮะ
ครับ
เรียกว่า cap rate เนี่ยนะฮะยิวมันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับ ในส่วนของผลประโยชน์ที่สมมุติว่า ท่านมีเงินเป็น investor นะครับท่านอยากจะลงทุนปล่อยเช่าเนี่ย
อือฮึ
yield ของ area เนี้ยนะครับน่าจะได้อยู่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์กว่า
อ๋อฮะฮะฮะ
นะครับ หกเปอร์เซ็นต์กว่า
อย่างนี้เราไปดูตรงโมเดลดีไหมฮะ
ได้ครับผม
ครับ
ครับ
อยากให้คุณเศรษฐวัฒน์อธิบายโมเดลจังเลยครับ
จากปากซอยครับที่เป็น บี ที เอส ทองหล่อ ซอยสุขุมวิทสามสิบหก นะครับเข้าไปโครงการประมาณ
ฮะ
สองร้อยสามสิบ เมตรนะครับก็จะถึงไซส์โครงการของเรา โครงการของเราเป็นอาคาร low rise แปด ชั้นนะครับมี two basement นะครับจอดรถได้ หกสิบเจ็ด คันนะครับ
อื ม
จากที่เห็นภาพ exterior ภายนอกของโครงการเนี่ยเราดีไซน์ให้ความรู้สึกเนี่ยมันเหมือนกับเป็นตึก สี่ ชั้นนะครับท่านจะเห็นว่าต้นไม้ที่อยู่ตรงริมระเบียงทั้งหมดเนี่ยเป็นการ
อืม
create สภาพแวดล้อมภายในโครงการขึ้นมา เพราะเราคิดว่าโครงการ low rise ตามปกติทั่วไปแล้วเนี่ยไม่ช้าก็เร็วในอนาคตเนี่ยอาจจะมีตึกขึ้นมาข้างๆ เพราะฉะนั้นเราก็เลือกที่จะสร้างเรื่องของ green นะครับเรื่องของสิ่งแวดล้อม แล้วก็ create surrounding ให้ด้วยตัวเองนะครับถ้าจะเห็นจากด้านนอกเนี่ยท่านจะเห็นเหมือนกับเป็น
อืม
duplex แต่จริงๆไม่ใช่
ใช่
duplex นะฮะจะเหมือนตึกแค่ สี่ ชั้นเท่านั้นเอง มันทำให้สเกลของตัวตึกเนี่ยมันดูเล็กลงบางลงนะครับโครงการของเราเนี่ยก็จะมีไซส์ตั้งแต่ หนึ่ง ห้องนอนตั้งแต่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบห้า ตารางเมตรนะครับ two bedroom เริ่มจาก ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบห้า ตารางเมตร แล้วก็มี three bedroom เก้าสิบเจ็ด ตารางเมตรนะครับ ถ้าเรื่อยขึ้นมาเนี่ยจนถึงชั้น แปดเนี่ยก็จะมี fitness room นะครับแต่ส่วนที่เราดีไซน์เก๋ไก๋ก็คือในเรื่องของตัว Facility ด้านบนนะครับ
ใช่
<coughs> ท่านจะเห็นได้ว่าเราจะมีครบฟังก์ชันหมดเลยนะครับ Universal Design ในเรื่องของ Swimming Pool นะครับ Kid Pool นะครับ เป็น Lap Stroke ยี่สิบ เมตรนะครับ ในข้างบนเนี่ยก็จะเป็นสวนนะครับ เป็นเหมือนกับสวนต้นไม้นะครับ มีลักษณะของ landscape ลานสไลด์นะครับ มีฟังก์ชันการใช้งานพักผ่อนหย่อนใจนะครับไปจนถึงต้นไม้ขนาดใหญ่นะครับ
อือฮึ
เป็นบ้านต้นไม้นะครับ
อืม
ต้นไม้นี่นะเราน่าจะเป็นต้นไม้ที่สูงที่สุด ในกรุงเทพที่วางไว้บนคอนโดได้นะครับ ตัวนี้
ทำให้อยากดูข้างในจังเลยครับเราไปดูข้างในกันดีไหมฮะ
ครับได้ครับ ได้ครับผม
ครับ
เดี๋ยวเรียนเชิญครับผม
ครับ
อันนี้จะเป็นห้องตัวอย่างของเรานะครับ
ฮะ
ไซส์ สามสิบห้า ตารางเมตรนะครับ ก็เข้ามาแล้วเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าห้องไซส์
อืม
สามสิบห้า ตารางเมตร ซึ่งแต่สมัยก่อนเนี่ยเป็นแค่ไซส์สตูดิโอนะ
ใช่ฮะ
แต่พอจัดฟังก์ชันดีๆเนี่ยมันให้ความรู้สึกโล่งโปร่งและน่าอยู่
อืม
Floor to ceiling เราเนี่ยสูง สองเมตรห้าสิบห้า
อ๋อเหรอฮะอืม
นะครับแล้วคือเราดันให้มันสูงขึ้นไปนะครับ แล้วก็ถ้าดูตามพื้นที่ใช้สอยนะตรงนี้ครับท่านจะเห็นเลยว่าฟังก์ชันการใช้งานมันเป็น
ครับ
four flow
อืม
คืออะไรฮะ
คือมันตรงนี้ต่อเข้าไปเป็นห้องนอนเปิดเลื่อนได้
ใช่ครับ living เนี่ยเปิดเล่นได้นะครับ
อ๋อ
จากห้องนอน ห้องนอนเนี่ยเชื่อมต่อไปที่ walk-in closet
อืมอืม
his and her นะครับแยกชายหญิง ต่อไปที่ห้องน้ำ
อืม
ห้องน้ำเสร็จออกมาห้องครัว แล้วก็มาที่ living room ใหม่
อืม
เพราะฉะนั้นผมถึง
อืมก็คือมันไหลถึงกันหมดเลย
ไหลกันหมดเลย
อืม
ทุกตารางเมตรเนี่ยมีประโยชน์ในการใช้งานหมดเลย อย่างตัวนี้ก็จะเป็น sliding door นะครับกระจกใสสีชานะครับ
ครับ อืมหืม
ที่เชื่อมต่อระหว่างตัว living room กับ bedroom นะครับ
ฮะ
โดยรางเราเนี่ยจะแขวนอยู่ที่ท้องพื้นด้านบน เพราะฉะนั้นที่พื้นก็จะไม่มีรางเลย
ครับ
ดีไซน์ทั้งหมดเนี่ยเราเรามอบให้กับลูกค้าทั้งหมดเลยนะครับ เป็น fully furnished ดีไซน์ built in ให้ด้วยนะครับ ตั้งแต่ไฟหัวเตียงนะครับ
อืม
ไฟส่องสว่างอ่านหนังสือนะครับ
อือฮึ
ที่เก๋ๆอย่างนี้นะครับ
อือฮึ
รวมถึงเรื่องของการ drop ฝ้าซ่อนซ่อนไฟ
ครับ
นะครับ
ครับ
แอร์ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็น conceal air ทั้งหมดนะครับ
อ๋อ
ตอนนี้เราเดินต่อมาที่ตัว walk-in closet นะครับ เป็น his กับ her นะครับแยกชายหญิงสองฝั่ง
อืมหือ ครับ
นะครับ แล้วก็เดินต่อเข้าไปจนถึงห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็จะเป็นลักษณะมี bowl basin นะครับ มีตัว flush ที่เป็นแบบ wall hung นะครับ แขวนผนังไว้ไม่มีไม่โชว์ถังนะครับ แล้วก็ไปในส่วนของตัว shower นะครับ
ครับ
ซึ่งก็อย่างที่เห็นนะครับ พอห้องน้ำเนี่ยที่เป็นลักษณะ shower เนี่ยติดด้วยกระจกเนี่ยมันก็ทำให้ความรู้สึกมันโล่งและโปร่ง
อืม
นะครับผม ส่วนต่อไปนี่ก็จะเป็นในส่วนของโซน multifunction นะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวนี้เป็นในส่วนของตัวหน้าต่างนะครับสำหรับหน้าต่างของโครงการทั่วไปเนี่ยเขาก็จะเปิดออกไปนะฮะเป็นประตูสไลด์ธรรมดา
อืม ใช่ฮะ
แต่ว่าโครงการนี้ดีไซน์พิเศษนะครับให้เป็นลักษณะของตัว bay window นะครับ
อืม
เวลาเปิดแล้วเนี่ยจะเห็นได้เลยมันจะได้มุมกว้างนะครับ
เป็นบัตรจอยจะเปิดตรงมุมบัตรจอย
ใช่ครับ สามารถเปิดได้
โอ้โห
เป็นพาโนรามามากครับ
อิสระจริงๆ ความกว้าง
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราอยากรับแสงแดดรับกลิ่นธรรมชาติจากด้านนอกเข้ามาแล้วนั่งทำงานอยู่เนี่ย
อือหือ
นะครับก็คือทำเป็นดีไซน์ bay window อย่างนี้ panoramic มากเลยฮะครับผม
ครับครับ
นะครับ
อืม น่าสนใจมากครับ
ลูกค้าต่างชาติชอบมากเลยฮะ
ฮะ
ดีไซน์นี้ครับ เสร็จแล้วส่วนต่อไปเนี่ยเป็นฟังก์ชันนะครับ
เออ
อย่างที่เรียนนะครับว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาคนเราซื้อ one bedroom นะฮะสามสิบห้า
ฮะ
ตารางเมตรเนี่ยบางครั้งเราอยู่คนเดียว แต่บางครั้งมีญาติหรือเพื่อนญาติผู้ใหญ่มาเพื่อนมาพักด้วยเนี่ยเราพยายามเพิ่ม option ว่าจะเปลี่ยนหนึ่งห้องนอนให้เป็น multifunction ยังไง ให้มันเป็น
อื ม
two bedroom ได้นะครับอย่างตัวนี้เนี่ยโดยปกติก็จะเป็นพื้นที่ในส่วนของการทำงานอ่านหนังสือเขียนหนังสือนะครับแต่ว่าเรามีเพิ่ม option ตั้งแต่โซนนี้เข้าไปเนี่ยก็คือมีตู้เสื้อผ้านะครับแล้วก็เป็น multifunction bed นะครับ
โอ้
เป็นเตียงพับได้ครับ
โอ้โหในขณะที่ผมยังยืนอยู่ตรงนี้ได้อีกนะฮะ
ครับผม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเพิ่มประโยชน์ใช้สอยให้กับลูกค้า
<laughs> โอ้โห
นะครับมันก็สามารถสร้าง section นะครับเวลามีเพื่อนมานอนค้างชั่วคราว หรือมีญาติมานอนค้างชั่วคราวเนี่ย นะครับเป็นการ เขาเรียกว่าอะไร advance ในส่วนของจากแต่เดิมเนี่ยเราจะทำยังไงให้ใช้พื้นที่ใช้สอยได้ทุกตารางเมตรเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับเพิ่มฟังก์ชันการใช้งานขึ้นไปอีก
อ่าฮะ ใช่ครับ อืม
นะครับ แล้วก็น้ำหนักเบามากฮะเพราะว่าตัวโช้คหรือตัวจอยเนี่ยนะครับ เป็นวัสดุคุณภาพนะครับ
อืม เยี่ยมมากครับ
ครับ
คุณเศรษฐวัฒน์ครับโครงการนี้เป็นโครงการที่นอกจากจะมี
ครับ
concept ในการออกแบบที่ดีมาก
ครับ
material ก็ดีมากแถมคุณก็ให้ราคาที่ดีมากแล้วก็แถมของเยอะแยะมากมาย
ครับ ครับผม
ยอดขายเป็นไงบ้างครับ
ยอดขายณปัจจุบันเนี่ยคือเรา presale ไปแล้วฮะวันที่สองเมษายน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้ฮะ
นะครับเราเก็บไว้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับทยอยทยอยขายนะครับ
อืม อืมอย่างนี้ถ้าผู้ที่สนใจอยากจะซื้อเนี่ยฮะ
ครับ
ติดต่อได้ที่ไหนครับหรือมาหาได้ที่ไหนบ้างฮะ
ได้ หากจะต้องการเยี่ยมชมห้องตัวอย่างนะครับตัวโชว์รูมของเราเนี่ยอยู่ที่ซอยสุขุมวิทสามสิบแปดห่างจากปากซอยประมาณสี่ร้อยเมตรอยู่ด้านซ้ายมือนะครับหรือหากสนใจเนี่ยอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์
อืม
ศูนย์ สอง สาม แปด หนึ่ง สี่ แปด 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 นะครับหรือเข้าไปดูที่เว็บไซต์รายละเอียดข้อมูลเบื้องต้นของเราที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เออร์บิเทีย ดอท คอม ครับผม ครับ
คุณเศรษฐวัฒน์ครับในอนาคตนี้ อี เอ็ม ซี จะทำโครงการดีๆอย่างนี้ออกมาอีกบ้างไหมฮะ
แน่นอนครับนะครับเรามี plan ว่าประมาณช่วงต้นปีหน้านะครับคงจะได้เห็นโครงการใหม่เรานะครับ
อืม อืม
launch ออกมาในตลาดครับผม
ฮะงั้นสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ